สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราก็มาอยู่บนเขานะคะ ไม่ใช่บนเขานะคะ เขาอยู่ตรงนู้นแต่เราอยู่ด้านล่างนะคะ
ขอ ขอไกลๆบ้าน
วันนี้เราก็จะมากินโค้กเผ็ดกันนะคะ อยู่ในนี้เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะกันเลย
แกะเป็นไหม
นี่ไง แกะได้ มันหนามากเลยค่ะทุกคน ดูสิทุกคน
นาวาเผ็ดเนาะ
อืม ว่าจะเผ็ดนะ
เดี๋ยวใส่ในแก้วนะคะ
เราแกะไปแล้วนิดนึงนะคะ มาเดี๋ยวเราจะแกะอีก แกะ ได้ไหมอ่ะ เอาได้เลย
โอ้
นี่ค่ะทุกคน แกะได้แล้ว
มันคือโค้กเผ็ด
โค้กเผ็ด เราสั่งมาหนึ่งขวดนะคะ โอ้โค้กเผ็ดจาก
เราสั่งมาจาก Shopee ใช่ไหม
ใช่
ว้า
โค้กมาเลเซีย
เผ็ด มาม่าก็เผ็ดแล้วโค้กอีกแล้ว
มันเหมือนแบบมาม่านะคะ เดี๋ยวเรา
มันยี่ห้อเหมือนมาม่าใช่ไหม
อันนี้ภาพใช่ อันนี้ภาพไม่
แต่มันเป็นน้ำนะคะน้ำโค้กนะคะ
เผ็ดมากค่ะ
ใส่ในแก้วเลยนะคะ
ดูแบบนี้ไม่น่าชัดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องดูของจริงกันค่ะ
แกะเป็น แกะเป็นไหม
เก็บได้แล้วเนี่ย
นี่เนี่ยแกะตรงนี้อ่ะ
เก็บเก็บอันนี้ฉันจะเล่น นี่ค่ะทุกคน อันนี้มันเหมือนมาม่าเลยค่ะทุกคนเคยดูไหม นี่ตรงนี้
เผ็ดที่สุดในโลกใช่ไหม
ใช่จริงๆมาม่ามันจะอยู่ตรงนี้นะคะ
ฉันทอด
แกะแกะแกะ
นี่นะคะ
แกะเลยแกะเลย
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะแกะนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกันค่ะ แกะเลย โอ้ยแก้วหล่นเลยฮะ
โอ้
ระวังเดี๋ยวมันหกหมด อุ้ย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 
โอ้ย
ชิมนิดนึง
อ่ะ เดี๋ยวมือเผ็ดอ่ะเห็นไหม
นิดเดียวเผ็ดแล้ว
เออน่าจะเผ็ดมากเลยอ่ะ
ใส่ใส่เทใส่
ชิมก่อนนะ นี่นะคะ ไปเลย
ระวังระวังระวัง
พอพอแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมก่อนนะคะ
ไม่อยากเลิกอ่ะ กินมัน
กลิ่น
กินแรงมากเลยทุกคน
ไม่กล้ากินค่ะทุกคน
กิน ท้าแข็งขนาดนี้ถ่ายคลิปทุกคน
กิน
กินก่อน
กินกินก่อนกินก่อน
ไป ไม่กล้ากิน
ปิดจมูก
ลองก่อนดิ
อืมเธอลองก่อน เมื่อกี้ฉันลองเลยตรงนี้ ลองก่อนนะ
กิน
กลิ่นมันเหมือนโค้กโค้กนะคะ
เข้ามันเข้าจมูก
กลิ่นมันเหมือนแบบหวานหวานแต่
เหมือนวาซาจมูกเลย
ฉันฉันชิมตรงนี้เมื่อกี้นะคะ เผ็ด ชิมนิดเดียวก็เผ็ดแล้วค่ะทุกคนรู้สึกจะร้องไห้ เผ็ด เออ ได้กลิ่นก็ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ลองชิมก่อนปะ
ทำไมอ่ะ
ชิม
โอ้ย ปล่อยยิงฉุบดีกว่าเนาะนะปล่อยยิงฉุบนะ
เดี๋ยวเราจะเป่ายิ่งฉุบนะคะยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบ
กินก่อน กินก่อนกินเลย เอาไว้
ไม่อยากกินอ่ะทุกคน
กินก่อนกินเร็ว
เออกติกาก็คือกติกาค่ะทุกคน
กินนิดเดียว ไม่ทันได้กินแล้วเข้าจมูก
ไม่กล้าหรอคะทุกคน
กินเร็ว ไปยิงฉุบใหม่
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งชุบ ชุบ ชุบ ชุบ
กินก่อนนะจ้า
เธอแหละ
ให้กินหนึ่งรอบแล้วกินแล้ว
กติกาก็คือถ้าแพ้กินก่อน
เอ๊ะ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 
นะคะ
ก็กินนิดนึงพอ
เออปิดจมูกด้วยมันเหม็นอะ เห็นไหม เห็นไหม
เผ็ดมา มาม่าเลยเออกินกินเร็วไม่เข้าจมูกทีนิดนึงเอง ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะทุกคน ก็ไม่เหมือนมาม่ามาม่าเผ็ดมากเลย ไม่ใช่น้ำ ไม่เผ็ดเท่าไหร่เนาะ
อืมมันแค่
ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่ว่ามันกลิ่นมันแรงมาก
ได้กลิ่นแบบ ได้กลิ่นแบบเหมือนพริกเลยเนาะ
รสชาติของมันนะคะก็แปลกมาก
ใช่ค่ะทุก
กลิ่นเหมือนโค้กเลยซ่าเหมือนโค้กเลยเหมือนใส่โซดาแล้วก็พอกินปั๊บ เหมือนแบบน้ำพริกเบาๆนะคะก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ
อยากได้ได้ แบบ มันเผ็ดมากเดี๋ยวเราจะต้องกินขนมนะคะทุกคนมันแบบ ขึ้นแบบจมูกแล้วก็สมองเลยค่ะทุกคน รสชาติมันแปลกกว่าโค้กปกตินะคะทุกคน ดูตรงนี้เขาสิคะทุกคนมันเหมือนมาม่ามาม่ามาเลเซียรสใหม่นั่นแหละค่ะทุกคนนี่ค่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ
พริกหนึ่ง
กิน ค่ะอันนี้ว่าคลิปนี้นะคะพอแค่นี้ก่อนนะคะแบบเผ็ดมาก
คิดนั่งน่ะ
รอดูคลิปหน้านะคะเราจะทำคลิปอะไร อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย